เห็นคนอื่นเขาเล่นแล้วเขา กรีดอะไรก็ไม่รู้ เราต้องลองเล่นดูซะแล้ว <laughs> ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม อารยานะฮะเกมผีของคนไทยที่เป็น demo บ่อยไหมให้เรา แบบปล่อยให้เรามาเล่น ดูว่าเป็นยังไงนะฮะ feel แบบมันจะเป็นแบบน่ากลัวขนาดไหนไปชมในเกมกันเลยปั๊บโอ้โห เฮ้ย แค่เข้าเกมก็ไม่อยากเล่นแล้ว โอ้โห โอ้เสียงใหม่ก็โอ้เสียง music ลดไปเลยลด โอ้โหดังมาก โอ้เกมนี้มันต้องอย่างนี้เกมนี้ต้องอย่างนี้ <laughs> ใช่แล้วไม่ใช่ มาดูกันนะ Play Demo คุณต้องการจะเริ่มเกมหรือไม่ โอ้โหอย่างนี้ต้องตอบเจ็ดเลยทีเดียวเชียวโอ้โห นี่คือเกมผีคนไทยที่ เป็นสเปคที่ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งระดับกลางของคอมรุ่นใหม่นะฮะแต่คอมรุ่นเก่าๆแบบคอมผมนี่โอ้โหหล่อ <laughs> โอ้โห แล้วคือแบบ อ๋อย เล่นเองแล้วอ๋อยเลยอ๋อที่รักอ๋อโอ้โหตกใจเฮ้ยเราเป็น ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยไม่มีนมเลย อ๋อเกม save เว้ย ลงไปซื้อน้ำเดี๋ยวมานะ โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย fuck you man วิวีวี โหนี่อะไรเนี่ย พระสมเด็จวัดระฆังผู้สร้างโดยสมเด็จพระ พุทธาจารย์โต พรหม ราศีกีอ่านยาวไป <laughs> เฮ้ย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 พระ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 อยู่ใกล้พระเอาไว้จะเป็นอะไรที่ดีมากนะ ห้องน้ำเปิดเองได้อย่างนี้กูเลิกเล่นปล่อยมือปล่อยเมาส์เลยทีเดียวเชียวนะฮะ อ้าว ไม่ค่อยชอบเล่นเกมผีเท่าไหร่นะครับผม โอ้เปิดรอเลยนะเนี่ย อ๋อล็อกด้วยล็อกด้วยนะเนี่ยล็อกด้วย อ๋อ ไม่อยากเข้าไปเลย <laughs> ห้องน้ำเข้าใจว่าคำว่าเกมผีใช่ไหมครับว่าห้องน้ำมัน คือเข้าไปแล้ว ไม่ว่าสถานการณ์ไหนผีก็เข้ามาในห้องน้ำนะฮะ ถึงจะรู้ก็เถอะแต่ต้องเข้านะครับถอดหูฟังแป๊บนะฮะ กูไม่กลัวเลยนะจริงๆจริงๆไม่กลัวเลยฮะนะฮะ นะฮะมีอะไรไหมไม่มี เอ้ยอะไร หนุ่มก่อ โศกนาฏกรรมฆ่าโหด5 ศพ ไม่อยากจะเอาออกเลยฮะ คือรู้ว่าจะเป็นจะ ไฟดับ อย่าเคาะ โอ้ เฮ้ย อะไร เฮ้ย เฮ้ย ใคร อย่าเคาะไปได้แล้วไปไม่อย่า โอ้โห ขึ้นมาต่อหน้าต่อตา ขึ้นมาต่อหน้า เฮ้ย อี เฮ้ย ใครหัวเราะ ตามหาเสียงเว้ย ตามหาเสียงแล้วคือแบบทางมันมืดมากครับ และแบบว่า ทางเดินโจ้งๆอย่างนี้มันรู้สึกโล่งใจโล่งตูดโล่งหัวใจเหลือเกินนะฮะ คือแบบว่า โอ้ นี่มันอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรใช่ไหม เอาไปอ่านก่อนนะ ซองจดหมายเปล่า หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรอยู่ข้างหลังนะฮะโอเคครับหันมา แชร์ความช้ำนี่คือแชร์ วิวแชร์ครับท่านผู้ชม ไปด้วยกันไหมจะได้แชร์คลิปกันด้วยนะกูไปแล้ววิ่งยังไงวะ อย่าตามมา อย่า เฮ้ยมันมืดมากอ่ะ มีลิฟต์ เกมผีทุกเกมต้องมีลิฟต์อ่ะกด E เฮ้ย วิวไม่ต้องตามมาเฮ้ยเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาเฮ้ยดีๆเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเสียงอะไร โอ้โห โอ้เฮ้ยเข้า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 กดไงกดไงกดไป โอ้โหเฮ้ย รีบอย่าดับ อย่าสิพวก อย่านะเอ้ยอย่า ดับสิ อ๋อทางโคตรมืดเลย มีอะไรไหมมีวิวแชร์ โอเค เฮ้ย เสียงอะไรครับ control คลานนะคลาน รู้สึกเอาหน้าออกจากจอแป๊บนะเอาไหมเฮ้ย อยากเล่นบาสเหรอ โถ่เอ้ย แล้วก็ไม่บอก มาให้ตกใจอยู่ได้ โอ้โถ่เอ้ยเกม save แล้วครับท่านผู้ชม กระโดด ข้าม เฮ้ยอย่ามืดมองไม่เห็นเว้ย อู้เสียงมันเซอร์ร่าวเหลือเกิน เฮ้ย <laughs> เล่นงี้เลยเหรอ เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ยเสียงใคร โหยหวน โอ้เดี๋ยวปิดเฟซก่อนครับแป๊บนึงครับ โอเคครับ โอเคครับเอ้ย ปิดแล้วแล้วโดนอะไรเนี่ยอันนี้ล็อกไหม ล็อกด้วย จังหวะนี้กลับบ้านกลับ อะไร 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 โอ้โหอะใครมาใครมา เพราะกูอะไร หนีดิเบอร์ตปรีนปิดปลตตะจะจะเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาดิ ARAYA ไม่เอาอย่าเล่นแล้ว เล่นแล้ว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 ไม่เอา โอ้ไปออกไปอยู่แล้วออกไปอยู่แล้วไม่อยู่แล้วอย่างนี้ไม่อยู่แล้ววิ่งแล้วนี่วิ่งแล้วใช่ไหมนี่คือมึงวิ่งแล้วใช่ไหมนี่คือมึงวิ่งแล้วใช่ไหมโอ้โหอะไรจะดักหน้าดักหน้าเลยโอ้โหโอ้โหหันกลับมาแล้วกูจะเจออะไรไหมโอ้โหอีสัตว์เอ้ย เต็มหน้าเลยทีเดียวเชียว อ้าวจบแล้วเหรอโอ้โหนี่ demo เนี่ยตัวเต็มคงช็อกตายอ่ะโอ้โห
มีเรื่องเล่ามากมาย เกี่ยวกับวิญญาณในโรงพยาบาลแห่งนี้ จนที่สุด โรงพยาบาลก็ได้ปิดปรับปรุงไป แต่ก็ยังมีเรื่องประหลาด เกิดขึ้นให้เห็นจากคำบอกเล่าของคนที่ผ่านไปที่นั่น ว่าได้เห็นเงาลึกลับ หรือแม้กระทั่งเสียงร้องโหยหวน บางก็ว่าเป็นเพียงแหล่งมั่วสุมของพวกวัยรุ่น นั่นคือสิ่งที่ฉันรู้ ฉันเห็นอารยาครั้งสุดท้ายในโรงพยาบาลแห่งนั้น ในวันที่เธอหายตัวไปอย่างลึกลับ แต่แล้วคืนหนึ่ง ฉันก็ได้รับข้อความประหลาดจากอารยา เขียนไว้สั้นๆว่า อยู่ที่โรงพยาบาล นั่นเป็นเหตุให้ฉันต้องมาที่นี่ คืนนี้